ถามจริงๆทั้งสองคน
ครับ
คะ
เวลาเน็ตมันใช้ไม่ได้หงุดหงิดไหม
หงุดหงิดมาก
<laughs>
<laughs> รีบตอบเลยเมื่อวานเพิ่งเจอเหตุการณ์
เหรอก็เป็นไง
เออก็หงุดหงิดอ่ะมันเหมือนเป็นอุปกรณ์ที่มันขาดไม่ได้ไปแล้วอ่ะ
ใช
ปัจจัย่ที่5ที่6ไปแล้วเนาะใน
เออ
ค่ะ
ชีวิตเนาะที่ขอนแก่นชาวบ้านเขาก็หงุดหงิดแบบน้องทั้งสองคนนี่แหละครับเพราะว่ามีคนร้ายนะฮะไปตัดสายเคเบิลกว่า10จุดเน็ตมันใช้ไม่ได้สิห้องข่าวเล่าป่วนฮะ
ใช่ฮะ
ที่เห็นใส่แว่นดำเดินอยู่กลางสะพานลอยนั่นคือทีมข่าวของเราเองที่ต้องมาเดินสู้แดดแบบนี้เพราะได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านย่านถนนศรีจันทร์อำเภอเมืองขอนแก่นว่าช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรสัญญาณอินเทอร์เน็ตขาดขาดหายหายตรวจสอบบริเวณสะพานลอยหน้าโรงเรียนบ้านหนองใหญ่พบร่องรอยของคนร้ายที่ใช้มีดตัดสายเคเบิลเสียหายหลายเส้นเหล่าคนร้ายยังใช้สะพานลอยเป็นที่ปอกลอกเอาลวดทองแดงด้านในแล้วทิ้งสายไฟกระจัดกระจายไปทั่วพ่อค้าขายแตงโมใกล้จุดเกิดเหตุฟันธงทันทีว่าเป็นฝีมือของกลุ่มวัยรุ่นติดยาที่วันดีคืนดีจะรวมกลุ่มกันออกตะเวนตัดสายเคเบิลก่อนปอกลอกเอาลวดทองแดงส่งขายร้านรับซื้อของเก่านำเงินไปซื้อยามาเสพ
มันสิเป็นพวกใดครับพ่อแต่
โอ้ยก็ซุ่มติดยาแล้วล่ะมันซุ่มอื่นดอกซุ่มฉีดยาละ
อ๋อ
มันตัดเอาไกลนี่ว่าตีนึงไหมทางนั้นก็ตัดจากหันมาหันนึงใกล้ๆนึงน่ะ
อ๋อมันบ่ย่านไฟบ่คือมันจังไดมันน่าจะ
จักแล้วมันก็จะเคยตัดมันเคยตัดทีนึงอะไรอยู่นี่
อ๋อพ่อสองเที่ยแล้วบ่ครับ
คือสองเทียแล้วพอว่าขายมวยนี่ผมจักแล้วว่ามันลักสองเทียแล้ว
ด้านผู้ประกอบการบริษัทเคเบิลเปิดเผยว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาคนร้ายก่อเหตุเฉพาะในตัวเมืองขอนแก่นแล้วกว่า10จุดส่วนใหญ่จะเลือกบริเวณลับตาคนและไม่มีกล้องวงจรปิดหลังเข้าแจ้งความตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นก็บอกว่าขอเวลาอีกไม่นานเชื่อจะจับคนร้ายได้แน่ๆแต่ตอนนี้รอแป๊บ